ถ้าใครได้ติดตามเป่าเป้ก็จะรู้ว่าไลฟ์สไตล์เป่าเป้นอกจากชอบทำอาหาร เป่าเป้ยังเป็นคนชอบเที่ยว และยังชอบกิน เมื่อเอาความชอบของเป้มารวมกัน ก็จะกลายเป็นเมนูใหม่ รับรองว่าไม่เคยมีใครเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ ดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้น แคลน้อยลงได้อีก และสร้างสรรค์สุดๆ หาดูได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สาม ชาวยวนได้ถูกกวาดต้อนเข้ามาระหว่างสงครามสยามและเวียดนาม นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ขนมเบื้องญวนหรือบันเซลเป็นที่รู้จักในประเทศไทย บันเซลเป็นอาหารเวียดนามดั้งเดิมที่มีลักษณะคล้ายแพนเค้กที่ทำจากแป้งข้าวเจ้า น้ำ ผงขมิ้น และกะทิ ยัดไส้ด้วยมันหมู กุ้ง ถั่วงอก แล้วทอดในกระทะจนสุก ห่อด้วยใบมัสตาร์ด ผักกาดหอม ใบสะระแหน่ หรือสมุนไพรอื่นๆ แล้วจิ้มด้วยเนื้อเจิ้ม หรือซอสเตือง แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว ขนมเบื้องญวนได้มีการปรับปรุงรสชาติ และประยุกต์ให้เข้ากับรสนิยมของคนไทย โดยกินกับอาจาดที่มีหอมแดง แตงกวา และพริกซอยค่ะ เมนูที่โอเป้จะทำในวันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากการชอบกินและชอบเที่ยวของโอเป้ค่ะ เลยอยากนำสิ่งที่เคยพบเห็นมา adapt ให้เป็นเมนูใหม่ ที่ดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้น แคลน้อยลงได้อีก และสร้างสรรค์สุดๆ กับเมนูที่มีชื่อว่าวุ้นขนมเบื้องญวน ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน เป่าเป้เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะต้องร้องว้าวกับเมนูวุ้นขนมเบื้องญวนของเป้แน่นอนค่ะ เพราะเมนูนี้มีองค์ประกอบง่ายๆ เพียงแค่ สาม ขั้นตอน นั่นก็คือวุ้นอาจาด ไส้ขนมเบื้องญวน และไข่ดาวกรอบๆค่ะ เราจะมาทำส่วนของวุ้นอาจาดก่อนค่ะ ก่อนอื่นนำส่วนผสม น้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า เกลือเล็กน้อย และส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลย ที่จะทำให้ทุกคนร้องว้าวกับเมนูวุ้นขนมเบื้องญวนของเป่าเป้ นั่นก็คือ วุ้นผงตราโทรศัพท์ พร้อมตอบรับทุกไอเดีย เอาไป adapt ทำได้ทั้งเมนูคาวและหวาน เพราะทำมาจากสาหร่ายทะเลสีแดงเกรดพรีเมียม ที่มีแคลต่ำ ไฟเบอร์สูง และมี gel strength ที่สูง ที่สามารถทำให้ฟอร์มตัวขึ้นรูปได้หลายรูปแบบตามต้องการ เอามาใช้กับเมนูนี้รับรองว้าวแน่นอนค่ะ คนให้เข้ากันเปิดไฟแล้วตั้งให้เดือดได้เลยค่ะ เมื่อน้ำอาจาดเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็เทบางๆลงในถาดได้เลยค่ะ เราจะเกลี่ยให้บางๆลงในถาดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ส่วนของผักอาจาดกันนะคะ ก็จะมีหอมแดงที่ได้หั่นสับเป็นเล็กๆ ตามด้วยส่วนของแตงกวาพริกชี้ฟ้าแดงและผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวุ้นอาจาด เราจะพักไว้จนกว่ามันเซ็ตตัว ระหว่างนี้เราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของไส้ขนมเบื้องญวนกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่ะ เทน้ำมันลงไปนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะนำส่วนของสามเกลอลงไปผัดจนสุกค่ะ เมื่อผัดจนหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของหมูสับลงไปค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จนกว่าเนื้อหมูสุกค่ะ เมื่อเนื้อหมูใกล้สุกนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของกุ้งลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ ซอสปรุงรส ตามด้วยไชโป๊นะคะ ถั่วงอก แล้วก็เต้าหู้เหลืองนะคะ ที่เราได้นำไปทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วผัดทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ เมื่อผัดทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจบท้ายด้วยกุ้งแห้งที่เราได้ตำละเอียดค่ะ และถั่วลิสงคั่วค่ะ หลังจากนั้นปิดไฟ แค่นี้ส่วนของไส้ขนมเบื้องญวนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำไปพักไว้ก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะเราจะมาทำส่วนขององค์ประกอบสุดท้ายกันค่ะ ก็คือส่วนของไข่ดาวกรอบค่ะ เทส่วนของน้ำมันลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ตอกไข่ลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้องค์ประกอบของวุ้นขนมเบื้องญวนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นึกภาพกันออกไหมคะ ถ้ายังนึกภาพกันไม่ออกก็ไปดูขั้นตอนการจัดจานกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกในการจัดจานนะคะ เราก็จะนำภาชนะทรงกลมมาตัดส่วนของวุ้นอาจาดของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆนำส่วนของวุ้นอาจาดทรงกลมออกมาจากถาดค่ะ ตามด้วยไส้ขนมเบื้องญวนที่เราทำไว้ได้เลยค่ะ ตามด้วยส่วนของไข่ดาวกรอบนะคะ ไข่ดาวกรอบนี้เป่าเป้ตั้งใจที่จะให้เนื้อสัมผัสมาแทนส่วนของแป้งขนมเบื้องญวนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวุ้นขนมเบื้องญวนของเป่าเป้ วุ้นขนมเบื้องญวน ดัดแปลงให้ทันสมัย ด้วยการทำแป้งเป็นวุ้นใสที่มีรสชาติของน้ำอาจาด โดยใช้วุ้นผงตราโทรศัพท์ ด้านในสอดไส้ด้วยไข่ดาวกรอบๆ ไข่แดงเยิ้มๆ และอัดแน่นไปด้วยไส้ขนมเบื้องญวนรสกลมกล่อม ใครได้ลองต้องร้องว้าว Amazing แน่นอนค่ะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจกับเมนูวุ้นขนมเบื้องญวนของเป้นะคะ ทำตามง่าย สูตรไร้แป้ง แคลต่ำ แถมยังมีไฟเบอร์สูงอีกด้วยค่ะ แล้วไปลองทำตามกันดูนะคะ ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.